อ๋ออีกเมนูหนึ่งผัดบวบใส่ไข่
ผัด
เมนูชาวบ้านสมัยเด็กๆแม่ทำให้กิน
ผัดอะไรนะผัดฟักผัดไม่ใช่ไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่แกงส้มสายบัวใส่เช้าเช้าเช้าไม่ใช่ มันเป็นผัดบวบตอนเด็กๆแม่เขาผัดให้กิน
โอ้
นะเดี๋ยวติดไฟได้เนาะ
เอาเลย
นิดหน่อยก็คือน้ำมัน นิดหน่อยน้ำมันหมดพอดีเลย
โอ้
เหมือนกันครับ เหมือนกัน หลักๆครับจำแม่มาอันนี้ในร้านอาหารเขาไม่ค่อยมีใครสั่ง
อ่ะ
แต่ร้านอาหารเขาไม่ค่อยมีใครสั่งหรอก แต่ผมจะกิน <coughs> เดี๋ยวทำตรงนี้เดี๋ยวผมต้องขอไปจัดรายการก่อน
โอ้
ช่วง9 โมง
อืม
แม่นกเอี้ยงเสียงธรรมเขาจัดรายการ รู้รสธรรมะ เพราะว่าผมทำสถานี ลิงก์สัญญาณไป 102.75 เมกะเฮิรตซ์ของพลอยใสเรดิโอด้วย ทำหลายอย่าง
หลายอย่างจังเลยพี่
บวบ
โอเค
ผมไม่ได้ปอกเปลือกนะ บวบนี่ผมใช้ขูดผิวมันออก เพราะว่าถ้าปอกเปลือกมันจะเหลือแต่แค่ไส้ในแล้วมันไม่ดีก็
อืม
เอาแบบขูดผิวมันออก
ครับ
แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนี้หั่นเรียบร้อยล้างเรียบร้อยใส่เลยนะ
ครับ
ใส่เลย นี่
โอ้โหหอม หอมเลย
หอม
มันหอมอะไรพี่
หอม หอมกลิ่นกระเทียมนะกลิ่นกระเทียม
น้ำมันกระเทียมอ๋อ
แล้วถ้าบวบเนี่ยจะให้มันดีก็คือต้องใส่น้ำหน่อยแล้วก็ใช้ฝาครอบให้มันสุกก่อนมันให้มันนิ่มอ่ะ
อ๋อ
เนี่ย ใช้ฝาครอบ ฝาไหนฝาหม้อธรรมดาครับครอบเข้าไว้ให้มันสุกซะก่อน <coughs> เราจะทิ้งไว้ สักพักหนึ่ง ทิ้งไว้พักหนึ่ง จนกว่ามันจะ สุกอ่ะ
อืม
มาตอนเช้าดูข่าว
ครับ
ไอ้อะไรนะชื่อมาลีมาอะไรมาลีมาอะไรอ่ะเขาก็ออกมา คล้ายๆมาลีที่เป็นโฆษกทางนู้นอ่ะฝั่งกัมพูชา
อ๋อ
เขาก็ออกมาเข้ามาข้ามครัวแล้วบอก ประเทศเซียม ใจร้ายไม่มีมนุษยธรรม แค่เขาส่งทหารมาให้รักษาก็ไม่ยอมรับรักษาเขา เราก็มาคิดเอ้ายิงกันแทบตาย มายิง โรงพยาบาลบ้านเราด้วย เนอะ ยิงโรงพยาบาลบ้านเรายิงปั๊มยิงอะไรจะประชาชนชาวบ้านชาวเมืองก็ตายกันยังมีใจ คิดได้ยังไงอะมาลี เห็นไหมเกือบแล้วเนี่ย พูดถึงมาลีไม่ได้ผม
กินข้าวไม่อร่อยพี่
กินข้าวไม่อร่อยเอาก็ว่า เอาแก่ได้
หาเหตุผลไม่เจอทำไมเขาคิดกันแบบนั้นพี่ไม่เข้าใจนะ
หาไม่เจอ เขาพูด ภาษาเขมรบอกจองแต่บานเอาแต่คืออยากจะได้อยากเดียวอะไม่รู้คนอื่นเขาเสียหายเขาเจ็บปวดไม่รู้ไงพอถึงเวลาก็จะมาเขาเรียกว่าตบหัวแล้วลูบหลังอะ
แปลกนะ
ก็เหมือนเราอย่างเงี้ยเราไปปา ของใส่บ้านเขา นะไปปาไอ้ประทัดหรือว่ายิงหนังสติ๊กใส่บ้านเขาอะ
อ่า
แล้วพอเวลาหิวน้ำมาขอเขากินน้ำนะคิดดูนะมัน
โอ้ทำไม่ได้
ไม่ได้โอ้นิสัยโอ
แค่ไปป่าใส่บ้านเขาก็ยังทำไม่ได้แล้ว
้ ใช่ไหม
เออเราก็จะคิดมาแบบนั้น
อันนี้มันจริงวะเนี่ย มันคิดได้ยังไงอ่ะ
เอ
บ้าจริงเลย โอ้พอพูดไปเดี๋ยวอาหารไม่อร่อยอีกผม เอาไข่ ผมใส่ไข่3 ใบ
แต่ผมก็พยายามหาเหตุผลว่าเอ้ยทำไมเขาคิดแบบนั้นใช่ไหมเนี่ย
ใช่โอ้
ไม่เข้าใจพยายามเอ้ยทำไมเขาก็
มัน หาว่าแกล้งมั่งออกข่าวแถลงข่าวมันเขาไม่ได้ยิงสักนัดหนึ่งอะไร คนไทยยิงก่อนผมก็เขา ชาวโลกเขารู้
ความลับไม่มีในโลกพี่
โอ้ชาวโลกเขารู้นะว่าใครทำก่อนดาวเทียมมันมีมันจับนั่นได้
แล้วไม่อายยังไงพี่ที่โกหกอ่ะ
โอ้ตายแล้ว
พวกนี้ไม่รู้จักอะไรอิริฮิติอะไรนะ
เฮ้ยฮิลิโอ
ฮิริโอตปะเออ
<laughs> พูดธรรมะฟังธรรมะเดี๋ยวเข้ารายการ
โอ้แล้วพี่เออฮิริโอตปะแล้ว
เนี่ย ฮิริโอตปะ
เออไม่รู้จัก
ไม่รู้จักราคะเทศะ
มันรู้จักอะไร อะไรนะ
กาละเทศะ
อ๋อ
<laughs> จะเป็นมุกอีกแล้ว เดี๋ยวกับข้าวไม่อร่อย
โอเคโอเคโอเค
<laughs> พอพูดถึงมารีโห ใจ ตัวนี้หนึ่งก็คือเหมือนเดิมครับน้ำตาลนิดหน่อยเพราะผัดบวบถ้าไม่มีน้ำตาลขาดน้ำตาลไม่ได้ นิดเดียว เพราะว่ามันบวบมันหวานอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนเดิม
ครับ
ผมน้ำปลาไม่ค่อยใส่ครับแต่ใครจะใส่ไงก็แล้วแต่ผมไม่ค่อยใส่ เหมือนเดิมครับ มันรสชาติคล้ายๆกัน เนี่ยฟังข่าวแล้วก็อ่านข่าว
อืม
พ่อใหญ่สำริดท่านอ่านข่าว
อืม
เกี่ยวกับเรื่องเพื่อความสะใจอะไรกันเขาบอกไม่รู้ นี่ได้ข่าวอะไรหรือเปล่า
ครับ
ไอ้เกี่ยวกับเส้น เหมือนว่า เส้นไอ้เขตแดนอะ
อ่า
ถ้าแบบว่าเขาเสียไอ้ปราสาทตาทมไปปุ๊บไอ้เขตแดนทางเกาะไอ้เกาะกรูดตรงนั้นอะ ใช่ป่ะตรงเกาะกรูดอะ
ครับ
ไอ้เขตแดนก็กลายเป็นของเขาเลยทีนี้ตรงนั้นมันแหล่งน้ำมัน โอ้ยทำกับข้าวไม่พูดถึงเรื่องพวกนี้แล้ว ไม่อร่อย
อ่ะอารมณ์กลับมาอารมณ์กลับมาดึงอารมณ์กลับมา
อ่ะ เนี่ยผมไม่ชิม ผมมั่นใจตัวเองผมสูง นี่เสร็จแล้ว
มั่นใจว่าอร่อยนะพี่
มั่นใจ ก็ทำมากินมาแทบทุกวัน เต็มจานเลยเนี่ย บวบแค่2 ลูก10 บาท ไข่3 ใบใบละ5 บาท3 ใบใบละ5 บาท 3 5 15กับ10 บาทเท่าไหร่25 บาท จานนี้25 บาทถ้าเราไปซื้อได้ขนาดนี้ไหมเนี่ย ฮะ เนี่ย ถ้าเราไปซื้อแม่ค้าที่เขาทำสำเร็จมาได้ขนาดนี้ไหม ไม่ได้ นี่ไง มองเห็นไหม
โอเค โอเคพี่
โอเคนะ2 อย่างแล้ว